รถไฟ Solar Drift Express ถูกขนานนามว่าเป็นนวัตกรรมการเดินทางที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของเทคโนโลยีสมัยใหม่ไปไกลกว่าทุกระบบขนส่งที่เคยมีมา ไม่ใช่เพียงเพราะมันวิ่งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เท่านั้น แต่เพราะมันสามารถเก็บพัฒนาและแปลงพลังงานธรรมชาติให้กลายเป็นพลังงานสะอาดที่สามารถขับเคลื่อนรถไฟได้ทั้งขบวนอย่างต่อเนื่องแม้ในเวลากลางคืน ความคิดในการสร้างรถไฟลักษณะนี้เริ่มจากทีมวิศวกรกลุ่มเล็กๆ ที่ต้องการพิสูจน์ว่าระบบพลังงานหมุนเวียนสามารถทำให้รถไฟความเร็วสูงทำงานได้จริง และสามารถทดแทนพลังงานฟอสซิลที่ใช้มานานหลายศตวรรษได้อย่างสมบูรณ์ หลังผ่านเวลานานหลายปีขององค์การทดสอบวัสดุ การจำลองพลังงานและการปรับแก้ระบบแม่เหล็กยกตัว รถไฟ Solar Drift Express ก็ถูกสร้างขึ้นบนแนวคิดของความเสถียร ความเงียบและความเร็วที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม โครงหลังคาของรถไฟเต็มไปด้วยแผงนาโนโซลาร์ที่มีศักยภาพดูดซับพลังงานได้มากกว่ารถไฟพลังงานแสงอาทิตย์รุ่นใดในอดีต แผงเหล่านี้สามารถดูดซับแสงได้แม้กระทั่งในวันที่ท้องฟ้ามีเมฆ หรือช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์อ่อนที่สุดในยามรุ่งสางและใกล้ค่ำ พลังงานที่เก็บได้ถูกส่งเข้าไปยังแบตเตอรี่ซูเปอร์คาปาซิเตอร์ขนาดใหญ่ที่มีความเสถียรสูง ทำหน้าที่เป็นหัวใจหลักของระบบขับเคลื่อนทั้งหมด ในช่วงเวลากลางคืนรถไฟจะเปลี่ยนไปใช้พลังงานจากแกนหลอมรวมขนาดเล็ก ซึ่งเป็นเครื่องกำเนิดพลังงานที่ได้รับการออกแบบให้ใช้พลังงานส่วนเกินจากกลางวันแปลงเป็นความร้อนและแรงดันไฟฟ้าสำหรับการขับเคลื่อนและระบบต่างๆของรถไฟเมื่อพลังงานหลักถูกจัดสรรอย่างแม่นยำแบบเรียลไทม์รถไฟจึงสามารถวิ่งได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดพักเพื่อชาร์จพลังงาน ผู้โดยสารที่เคยขึ้นรถไฟ Solar Drift Express ต่างพูดตรงกันว่ามันคือรถไฟที่เงียบและนุ่มนวลที่สุดเท่าที่เคยมีมา แทบไม่มีแรงสั่นสะเทือนให้รู้สึกแม้เพียงน้อยนิด ระบบแม่เหล็กยกตัวแบบไฮบริดที่วิ่งคู่กับรางพิเศษช่วยลดแรงเสียดทานจนแทบเป็นศูนย์ทำให้รถไฟสามารถเร่งความเร็วได้สูงกว่า 650 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยยังคงความมั่นคงไม่ต่างจากการเดินบนพื้นเรียบ ภายในขบวนไม่มีความรู้สึกสะดุ้ง ไม่มีแรงกระแทกผู้คนสามารถเดินไปมาระหว่างตู้ หยิบเครื่องดื่มนั่งทำงานหรือพักผ่อนได้อย่างสบายเหมือนอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง การออกแบบภายในของรถไฟถูกสร้างขึ้นเพื่อให้การเดินทางไม่ใช่เพียงการเคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แต่เป็นประสบการณ์ที่ผู้โดยสารจดจำได้ ห้องเล้ากลางขบวนมีหลังคากระจกใสแบบชาญฉลาดที่สามารถปรับความทึบแสงได้ตามสภาพอากาศและความต้องการของผู้โดยสาร แสงแดดในตอนเช้าจะลอดผ่านกระจกใสเข้ามาอย่างอบอุ่น ในขณะที่ช่วงกลางคืนกระจกจะปรับเป็นโหมดท้องฟ้าจำลองฉายหมู่ดาวตามตำแหน่งจริงบนท้องฟ้า ทุกดวงดาวถูกควบคุมด้วยระบบข้อมูลดาราศาสตร์แบบเรียลไทม์ทำให้ผู้โดยสารได้สัมผัสท้องฟ้าที่เหมือนจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ห้องโดยสารบางส่วนถูกออกแบบเป็นโซนเงียบสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ผนังภายในโซนนี้ใช้วัสดุดูดซับเสียงระดับสูง ทำให้เด็กๆสามารถนอนหลับได้โดยไม่ถูกรบกวน ผู้ใหญ่ก็สามารถอ่านหนังสือหรือทำงานได้โดยไม่ต้องฟังเสียงรบกวนจากตู้ข้างเคียง ส่วนผู้โดยสารที่เป็นนักธุรกิจจะใช้ห้องประชุมโฮโลกราฟิกบนขบวนที่สามารถแสดงภาพลอยตัวและเชื่อมต่อกับสำนักงานหรือกลุ่มประชุมจากอีกซีกโลกได้อย่างเสถียรเหมือนประชุมอยู่ในห้องเดียวกัน ไฮไลท์ที่น่าสนใจอีกอย่างของรถไฟคือห้องควบคุมขนาดใหญ่ที่อยู่ส่วนกลางของขบวน วิศวกรกว่า 20 ชีวิตดูแลข้อมูลจำนวนมหาศาลพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นแรงดันแม่เหล็กการทรงตัวบนรางระดับพลังงานที่ถูกใช้งานการดูดซับแสงอาทิตย์อุณหภูมิภายในระบบไปจนถึงแรงลมและสภาพภูมิอากาศภายนอก รถไฟสามารถปรับตัวให้เข้ากับรางที่อยู่ตรงหน้าได้ภายในเสี้ยววินาที เซ็นเซอร์นับพันตัวที่ติดอยู่ใต้ท้องรถไฟจะสแกนความเรียบของรางและส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบควบคุมหลัก ซึ่งจะทำการคำนวณและปรับระดับการยกตัวหรือมุมเอียงของขบวนอย่างละเอียดแม่นยำ เส้นทางของ Solar Drift Express ผ่านภูมิประเทศหลากหลายตั้งแต่ทะเลทรายเซนิตที่ร้อนจัดจนสามารถละลายโลหะทั่วไปได้ ไปจนถึงแนวป่าหมอกที่มีความชื้นสูงและแปรปรวนอย่างมาก หรือแม้แต่สะพานโค้งฮอไรซอนอาร์คที่ทอดยาวเหนือมหาสมุทรกว่า 48 กิโลเมตร ผู้โดยสารหลายคนยืนมองทะเลจากตู้ชมวิวด้านท้ายขบวนพร้อมบันทึกภาพทิวทัศน์ที่แทบไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้ ในบางช่วงของการเดินทางจะเกิดช่วงเวลาที่วิศวกรเรียกว่า Solar Drift Moment ซึ่งเป็นช่วงที่สภาพแสงลมมุมตกกระทบของดวงอาทิตย์ และตำแหน่งของขบวนรถไฟสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ทำให้แผงโซล่าสามารถดึงพลังงานได้มากเป็นพิเศษจนระบบมีพลังงานมากกว่าที่ต้องใช้จริง เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ระบบจะส่งพลังงานส่วนเกินไปยังสวนปลูกพืชไฮโดรโปนิกภายในขบวน และระบบทำความเย็นทำให้ผู้โดยสารบางคนรู้สึกได้ว่าอากาศสดชื่นขึ้นหรือแสงไฟสว่างขึ้นเล็กน้อย โดยไม่กระทบต่อการเดินทางเลยแม้แต่นิดเดียว วันเปิดทดลองวิ่งจริงของ Solar Drift Express กลายเป็นเหตุการณ์ระดับประวัติศาสตร์ สื่อจากทั่วโลกยืนเรียงรายตลอดแนวรางเพื่อจับภาพรถไฟรุ่นแรกของโลกที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เต็มระบบ เมื่อสัญญาณเริ่มต้นดังขึ้นรถไฟเร่งความเร็วอย่างเงียบงันราวกับลอยทะลุไปในอากาศ ก่อนจะหายไปจากสายตาภายในไม่กี่วินาที ข้อมูลจากเซ็นเซอร์แสดงค่าความเสถียรของรางสูงสุด การปล่อยพลังงานสมบูรณ์แบบและการสร้างเสียงรบกวนที่ต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์รถไฟความเร็วสูง นี่คือช่วงเริ่มต้นของบทสคริปต์ประมาณ 1,000 คำผอมมาจากเขียนต่อให้ยาวถึง 5,000 คำครบสมบูรณ์